ขาดตัวไหม โอ้ยจะตาว่ำเฮ็ด
โอ้มาเลยแต่ชอบโต ลันไว้เลย เอามือสุดท้ายเลยนี่ แต่ เออ ปากถึง
สีลม
ตับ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 ตัวนี้ เอา ทักทายสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามรับชมสบายดียามเช้าๆยามเช้าวันนี้ก็สิได้เดินทางขึ้นป่าทุกคนเลย ไปหาอยู่หากินมื้อนี้นะถือว่า เอาเบ็ดเอาม่องไปไปโซงนี่นะทีมงานยิ่งไปนำเนี่ย โซงนี่ก็หน่อไม้ไหลก็หลายทุกคนเลย อืม ไปไปหา หน่อไม้ไหลละแกงไปได้ไปเลยก็ มื้อนี้ทีมงานผู้หญิงแน่ไป สี่คนห้าคนผู้หญิงสามผู้ชายสอง สาวชีท่าเพิ่นแน่
สบายดี
แล้วก็สาวนิมเพิ่นแน่
สบายดี
อืมอินนาแหวก็ดอก
มันหอนแดด ค่อยจะมีแม่นะแห้วค่อยจะเท่าละ
<laughs> สาวสอนเพิ่นแน่ อืม อืมทีมงานเท่ากัน โอ้โห
ดีใจเด้ไปปะ
ตาหึงเลยไม่ได้ไปเนาะ
สามสี่เธอหาเธอ
นัดเดียวชี้เธอละ
สี่เธอแล้ว
เธอที่ชี้ได้ไป ไปในพอดีดินน้ำไหลโซงนี่ก็แล้วน้ำไหลทาดทาดไปดิ
อันนี้ไปปีนี้อันคันนี้ไปห้านี้กูย่านัดละกูละหลายบ้านจูละ
ไปเดินทางไปทุกคนเลยโซงนี่ก็แดดถึงแล้วนะทางก็จักจำเลยเข้าก็เตะหึงแล้วไม่ได้ไป ก็บวาดไปแล้วหาก็ลงมาประมาณ สี่ห้ามือนี่ละ ปูไม้ปูธรรมชาติบริโตะเลยทุกคนเลยปูกะเล่นเล่นเซอร์ น้ำมากน้ำไหลไปหมดตามเบิ่ง เอ๊บ ทีนี้โซนบาบุชูเพิ่นไปหายแล้วทุกคนเลยไปหายไปหน้าเพิ่น เราจะได้เดินทางต่อ มันนี่ถือว่ามืดฝนขนาดเลยมันนี่นะ ฟ้ามืดฝนนะทุกคนกำมาโซยๆมาแถวนั้น ไปไปทางนี้ไม่ได้ทุกคนเลยขึ้นนี่เลย คุณนะก็สั่นขนาดเลยเออ ลงแม่ลงแม่ ลงแม่มันไหลได้ <laughs> ลงไป <laughs> ลงไปไหลได้ ไหลได้ ไป มันนั่งอีนายชิท่าแล้วเดี๋ยวนะตุ้ยก็มู่
อย่าลงมีนี่มันเครื่องเลย
เพราะว่าทางลิที่ตุ่มมันนี่นะ บดป่าบดดงไปทุกคนเลย ทางเจ้าทางไม่จังนี่ คุณทางเก่า นี่ลิทางลิ ไม่ห่างกับทางโจนี่กัน โอ้โหโหยอ พูดนะ โอ้ คนก็ยี่ยี่มาเลยทุกคนเลย ก็โดนเนียนอันตรายเลย เร่งเร่งเร่ง เยี่ยม โอ้รถไม่ลามเจ้าแห้งเนาะบ่วาด
ไปนำทุกครั้ง
ปีหน้าไปซื้อไม่ดอก เธอลุลามไปป่า แม่ลามมันยกล้อโลด ตรงนี้กะ ฝนมืดครึมๆมาอยู่คนเลยยี่ๆมาแล้วฝนกะจังฮอดเจ้าดอก ฝนตกนำทาง ว่าทางตรงนี้ทุกคนเลย ผ่านรถกระค้างงี้ละ ไปเดินทางต่อ ไปผิดทางที่นี่เตลิดลง ตกหนอง ตอนนี้ข้าบ่ โอ้โหเด้อระวังเด้อ อ่ะว่าเฮ็ดตามเรา
ช่วย จ้า โอ้ ทำไมขึ้นง่ายจัง โอ้สิไม่ได้ ไม่ขาดตัวไหม
ไป
โอ้ยกระตาว่ำ
เฮ็ด
เฮ็ดว่ำหมดแล้วเฮ็ดว่ำหมดแล้ว
บัม บัมนี่ละบ่เฮ็ด บัมลูกบัมดัน
ปากเกต เออ ไปเพิ่งซื้อทางแวะหาเขาพี่
ใช่ป่ะ
เออ
ซื้อปลามาปล่อยพี่น้อง
อ่าวิทย์แล้วบาท
หดบนกลางเหวแล้วพูดเลย เราจะเอากลางเหวก่อนพอได้ยามมื้ออื่น ตะกีดกะเฮียนี่จะดอนไปเสียแล้ว เจ็บก็หอกก่อนนะบอกก็หอกที่นี่ อยู่นี่แหละ เล่นมาตะพู อืม บกกปูนเลยทีนี้ ก็เหาะก็พี่พอเลย เหาะปะวะ เห็ดแต่กลิ่นบ่ละกลิ่น แดดอ๋ออะไรมันนี่กะ ฝนถือว่าบ่ตกแล้วทุกคนเลยพวก มีแดดเลย ไปหักสิได้เลาะมือยามเหวเลาะมือบัดนี้ พยายามเหวพุ่นแหละน้องขาบุแล้วก็เลาะมือ พาหมูดูดเก็บมากระบอกทุกคนเลย เต็มหมดเลย จุดใจจุดปลายจะพัดในหมูนะ ใหญ่หนึ่งเลย ลันมาเลย ไปยามต่อไปปุ๊ ลากไปถึงเลยทุกคนเลย ถึงยัง โอ้ถือหนูวายตัวใหญ่หนึ่ง หนูวายไปเลยก็เตะปะ โอ้ถือกระเตะทุกคนเลย ถือกระเตะตัวหนึ่ง ปลาหังคือเสาเลยตามเบิ่ง ปีเขาลันเลย มานูมาแต่มือละโต หลันไว้ล่างนี่กะ หลันไว้หมดคู่ลาง ไปเลาะมือหาทีมงานบ้านนี้ ถือประมาณอยู่ทุกคนเลย ในช่องโต พอได้แล้ว ครับเสาไปเลาะมือ วานนี่ถือหนูตรึง นี่ได้กระแตช่องโต พดอันมันยุบแหละมันสีมานเริ่มมานแล้วแบบนี้นะนี่แต่เก่าพดยังเขียวๆอยู่แหละ โอ้ มีมานแต่เก่านะ มันยังกินกินเขายังมีอยู่ ทุกคนขาว แต่ก็หอกกินนี่นะ คือหอกก็เล่น กุ๊กมันต่ำๆหนึ่งมะขี้เก๋ นี่มะมันก็เอามาเล็บ กกมันเนี่ย พอขาวๆอยู่เลย เลาะมือบ้านนี้ โอ้สวยเลยทุกคนเลย ทีมงานเมยท่าแล้วไปจากบ้านนี้ มาฮอตบอลเลยทุกคนเลย มาฮอตบอลเลยอันนี้บ่ปลามองนะ
มันซ้ำนี่
อืม ฮอตบ่สิบโตสองสี่หกแปดโต
คอยละเจอนะ
มาวาดทันมาอยู่
แบบหมูป่ามาอยู่
อันนี้ไปเลยกินส้มแต่เช้าแต่เช้าก็ได้มีหู
มีตาละ
มีหูมีตาแล้วบ่ซ้ำแล้วบ่กบ
มีหูมีตาซ้ำซ้ำไปยัง
<laughs> จังปันโอ้
คือแม่ม่านเนี่ยนะมันบอก
พอ จะพ่อจะกินส้มแต่เช้าแล้วสัตว์
คือแม่ม่านมานำได้ยังมีมานนะ
ย่านอยู่
มานสี่ห้าเดือน
เธอหน้าชูมาน้ำได้แบบนั้นได้
จะได้แม่ด้วยท้องไง
นี่คือต้มหน่อไม้อยู่ทุกคนเลยถ้าหวานมากก็ยังเฮ็ดอยู่กิน ฮะเมื่อวานเพิ่นก็มาแล้ววันนี้ทีมงานเฮาก็พาเดี๋ยวหาเฮ็ดอยู่กินทุกคนเลยกินข้าวกินน้ำแล้วก็พาเดี๋ยวมือผู้มือผลไม้ละ เมื่อกี้นี้ก็คือว่าแดด
อือแมว
เมื่อเธอจะเป็นได้
อืม หาเฮ็ด ลาบกระแตมานี่กินกับต้มหน่อไม้ไหลโก้ชุดยอดเลย มาจี้กระแตจี้กระไนกันทุกคนเลย ลาบเอามานี่ สาวนี้มันเป็นเยอะลาบ เยอะลาบกระแต เป็นไม่เคยกินกระแตที่เคยพวกเรา
บองหน บองหนก็ได้ เด็ดเลยไหม เนี่ยคือ
เบิกลั่นเลยเปล่า
ล้างกระเจ
คนรอพักก่อน
อืม
มีการตอนแล้วเรามาพักเลยพี่น้อง
เอาเงิน
เมื่อกี้ยังว่าคนลายอยู่ เราคนลอยล่ะ
อืม
เยอะกินได้นี่เยอะกินได้นี่
ยังน้อยเอาเงิน
เยอะกินนี่แหละ
ลาบเมิดนะบอ
ฉันว่าคนนั่นกีฬาเป็นเยอะจะกิน
กินเมิดบ่ลำมือนี่
พักพักพัก โคก็แซ่บเป็นน้องโคกันเนาะ
อืม
ลาบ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 กระเหาะสองตัวนี่ แต่ แต่บ่ <laughs> พอตามที่ก็
เดี๋ยวมอมาต้มตัวนี้ ต้ม
น่ะ
คือไม่แน่
ข้างรักผู้ชายก็
ลาบแซ่บเลย
ต่อทางครับ
จุกมือกับอีตาไปที่เฮ็ดละ แย่เฉยเลย
ยิ้มพร้อมกันฟักนั้น
วันแดดเด้ยาย
มันได้กระยามัน
เบิ่งแน่แม่หลามนั่นเป็นบักซ่าบ่
โยโยยิ้มอย่างยิ้มมันลีได้เหรอ
นี่อืมงาม ล้างผักก่อนทุกคนเลยนี่ ผักสมุนเป็นทิม บ้านไม่จะเก็บ ปั่นไม่กินแคล อืม อืม แดกพริกดิบซอยเฮานำเนาะ
อืม
ครับเลย
สีลง
ตับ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 ตัวนี้ เอา เอา มันโพดอีกก็ยังโล บ้าลงแล้วตอนนะ พอดีผมนะ
เหมือน
ไม่ได้อยู่น่าจะมันจาง
อืม
โลได้บาทหนึ่ง เทาะเสียปะ ถ้วยน้อยมีเนาะตามได้ก็ซ้ำตามน้อยพอดี
แล้วซ้ำน้อยผีแล้วก็ซ้ำใหญ่
คนไม่พอดีนะ
โลอีกบาทหนึ่ง
บัดสุดท้าย
นี่ตัวนี้เราก็โลแล้วทุกคนเลยโลซองน้ำมันนี่นะ ตัวนี้ต้มอันนั้นมัน กระดูกมันแล้วก็ต้มโหมัน กระไนตัวนึงเขาพักจะนี่เลยทุกคนเลยเห็ดตอนตัวนี้นะเห็ดไว้เห็ดสด อืมชิมก่อน อืมแซ่บละต้มนี่ก็
โน่ละ
ตัวนี้ปลามันเย็นก็มาปรุง
อืมยังมีชุกเลย
นี่มะนาวกะ
เขตนี้มีข้าวโพด
โอ้ตำบักพริกนี่ก็สางเย็บสางเอ้ยตำกะ
โยชมกกๆอะไร
นี่เรียบร้อย อ้าว
ชิมเกิดเป็นโนบิเชอร์เป็นลาอยู่ มา อาหาร
คือว่าลบราคากองทางนี้
เอา เสือเกลือเสือพึ่งโน่เนี่ย
เจอข้างนอกก็ได้แซ่บก็ได้อาหารนี่จ้ะ เอาจากที่
พ่อ
เออเข้มเข้ม
เป็นมอยรถหุ่น
มันน้อยมันยังเข้มมันแซ่บ
แม่งได้ขายดีเนาะ
ยังพอกิน เชิญเจาะหน่อยมีเจาะบ่
เจาะถุงใหญ่ดิ
เจาะแล้ว
อืมทุ่ม
ผู้บ่าวพอละดีเห็นละ อย่าเฮ็ดสิละ
เจอไหมนั่น
อืม
อืม
จัง
เออ ตัวนี้เสื้อหลายแซ่บหลาย
เร็วเร็ว
เป็น
ชมกะก็ไอ้มะขาม
พอพอพอมันคือรถอะไรสักอย่าง ได้วิวได้วิวหลาย ก็ เรียบร้อยเรียบร้อยละซิมซิมซิมหัวหน้า โลเฮ็ดผู้นั้นต้องซิม
ฝากเอากันแบบรุ่นนี้เนาะ
ใช่ปะ
เข้มละ
งั้นแหละ
โอ้แบตกันมาละ
แม่แบกไม่สุด
อือฮึ
กินกิน ต้มไม่น่าเนาะ อืม ต้มฮักเนาะ เอออยู่แล้วปะ น่าธรรมชาติเลยนะ อืมมันน่าคนค่อยธรรมชาติ ร่มแห้ง มันทันตื้ม ยังตื้มเลย มันชุ่ม
หนาวมีธรรมชาติมีธรรมชาติมา
อ่ะ น่า